มาดูน้องๆครับเขาขยันเขาช่วยกันเก็บขยะนะครับที่ตลาดโอปอเนี่ย ครับน้องๆเก่งมากเลย มาช่วยกันทำประโยชน์ให้กับชุมชนครับ การสอนแนะนำให้เด็กๆเป็น ผู้ที่ช่วยกัน รักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ช่วยกันเก็บขยะนะคนเล็กๆคนละน้อย พี่ๆก็บางทีเขาก็จะให้เป็นค่าทิปอะไรบ้างแต่ว่าที่สำคัญก็คือการ ปลูกฝัง สิ่งดีไว้ให้กับเด็กๆนะครับที่นี้ มาดูว่าเด็กๆนะทุกคนก็เดินถือกระป๋องกันนะครับ เขาถือกระป๋องเพื่อเก็บขยะ น่ารักน่ารักทุกคนเลย ดูกันเล่นกัน น้องก็เล่นกัน
อร่อยเปล่า อร่อยว่ะเรากินต่อ
ตลาด โอ๊ะป่อย ก็ได้เห็นสังคมอีกรูปแบบนะครับการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มาดู ร้านของที่ระลึก บำรุงผิว
ซื้อนี่ฝากหลาน กลัวมันแตก เขาอยู่กรุงเทพไง
ตอนนี้เราจะไปดูเขาทำ ขนมนะครับทำขนมข้าวเกรียบตอนนี้ได้แล้วมาดูการทำข้าวเกรียบโบราณนะครับ เดี๋ยวนี้หาดูยากแล้ว ข้าวเกรียบโบราณครับข้าวเกรียบโบราณ ครับ ข้าวเกรียบโบราณนะครับแล้วเป็นอย่างนี้แล้วก็ใส่ถุงเลยเนี่ยอร่อยมากครับเนี่ยครับ